สวัสดีครับ จากช่อง Minimal Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวเลนส์ของ Canon ตัวใหม่นะครับ ที่เป็น RF ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด STM นะครับ ก่อนหน้านี้ Canon เขาได้มีตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่เป็น STM ตัวเมาส์ก่อนหน้าจะเป็น อี เอฟ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของทางตระกูล R นะครับ ที่เพิ่งออกมาในปัจจุบันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวเลนส์ข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันก่อน ก็อันนี้เป็นตัว ประกันศูนย์นะครับ ก็จะมีพวกคู่มือมาให้ แล้วก็จะมีพวกใบประกัน ที่เป็นใบสีแดงแบบนี้มาให้นะครับ แล้วต่อมาเราก็มาดูตัว เลนส์ ตัวเลนส์ตัวนี้ก็ จะมาแบบนี้เลยครับ ตัวเลนส์ห้าสิบนะครับ จะไม่มี hood มาให้นะครับ ตัวเลนส์ห้าสิบ STM ตัวนี้นะครับ จะไม่มี hood มาให้ ก็อันนี้จะเป็นตัวหน้าตาของเลนส์นะครับ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็แหวนโฟกัสจะเป็น ตัวเหมือนพลาสติกเหมือนกัน แต่ก็ค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะงานซีลแน่นตามสไตล์นะครับของ Canon ตัวหน้าเลนส์จะประมาณนี้ ตัวหน้าเลนส์จะอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ หาสามารถหาฟิลเตอร์มาใส่ได้ ตัวเลนส์ก็สามารถหา hood มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวท้ายเลนส์ก็จะเป็นเมาส์ของ อาร์ เอฟ นะครับ เป็นเลนส์ตระกูลใหม่ อันนี้คือจะเป็นระยะโฟกัสนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่บน body กันว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหนครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น body ของ อี โอ เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือขนาด ของตัว ห้าสิบ ประกบกับ Body อี โอ เอส อาร์ นะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเล็กมาก เป็นเลนส์ที่เอาไปทดลองใช้มาแล้วค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าคุณภาพสูงเลยเมื่อเทียบกับราคา ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็ลองเช็คราคาปัจจุบันกันดูได้ว่าปัจจุบันราคาเท่าไหร่แล้ว จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เลนส์ ถ้าเป็นประกันศูนย์ขึ้นอยู่กับณช่วงเวลานั้นๆที่ดูคลิปวิดีโอนะครับ หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูครับว่าเวลาใช้โฟกัสเนี่ยจะมีการโฟกัสที่เร็วแค่ไหนหรือว่าจับได้ดีแค่ไหนนะครับ บน Body อี โอ เอส อาร์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูเบื้องต้นว่าเปิดเครื่องมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้นะครับจะเป็นการทดลอง มันก็จะมีการซูมเข้าซูมออกวืดวืดวาดวาดบ้าง จะเป็นการจับระยะนะครับ เพราะว่าจับระยะไม่ได้ อันนี้คือถ้าจับระยะได้แล้วจะประมาณนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ เพื่อนๆลองหามาใช้กันดูครับ ผมแนะนำเลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าในตระกูล อาร์ เอฟ เนี่ยถือเป็นเลนส์ที่ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าจริงๆ ที่จะลองเอามาใช้งานนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ